สวัสดีพี่เพ้าทั้งหลายด้วยนะ หลายคนตะโกนถามหาแต่ SHOT ข่อยอยู่ใส SHOT ข่อยอยู่ใส คู่แรกของวันนี้คือเยลโล่ปะทะกับ นินจา อินพาจามัส เปิดมาอันดับแรกก็ไม่มีอะไรเลย นอกจากทีบีกำลังจะขึ้นบ้าน หวังว่าจะขึ้นบ้านเขาอยู่แล้ว แต่ยังไงโดนพายุโอ้ย พายุพัดแล้วเป็นเด็ดบอยเดินเข้ามาตี โอ้ยกด บี เค บี ทำไม
มือมันลื่นน่ะ
มึงกด บีเคบี อ้าวเฮ้ยตกใจกันทั้งทีมเลย
พี่กดบีเคบีทำไมล่ะ
มึงกด บี เค บีทำไมวะ
พี่ลั่นไปเอง
จะไม่ดียังไง เป็นฟูบอกว่ากูจะมาช่วยแล้วเพื่อน แต่ยังไง ตายโดนกระทืบขี้แตกเว้ยได้แบบนี้ก็ถึงเวลาของอินวอเกอร์ชัวร์
อุ้ยตายแล้วโดนข้อบททีมแล
จัดไปโคตรสันสไตเบเทโอฟิสซิงแมน
้ ว
ฆ่าแม่งให้หมดเลยพวกเวรเอ้ยเกี้ยงตับทั้งทีมวิ่งหนีเพ่นเป็นป่าราบเลยมึงหนีสิแน่จริงน่ะตายให้หมดบอยสปิริตแอบไปวาบข้างป่าโดนดอกไม้เดียวขาเหนียวหนีไม่ได้แล้วยังไงเอิร์ธเชคเกอร์โดนถาดเข้าไป โดนอินวอล์กไล่ตอดไล่แทง แล้วยังไงวิ่งหนีมาเจอกันอีกตายตายมันสักโคตรตรงนี้แหละให้มันตายกันคู่เป็นผัวเมียเลยแบบนี้จะไม่กล่าวเจเจได้ยังไงเฮ้ย
โอ้โหพระเจ้า ขอบคุณคุณสำรอกมากเลยครับผม แมตช์นี้เป็นแมตช์ที่โหดและดุดันมาก เราไปชมในแมตช์ที่สองกันครับ ระหว่างทีมอีโฮปะทะกับทีมอีเลฟเว่น โฟ เอ เอ็ม ไอ โอ ของเราเหมือนมีชีวิตที่เหงา อยากพาเพื่อนไปใส่เดียวกับเสาเสียเหลือเกิน จึงชวนเพื่อนไปใส่เดียว โอ้โห มาเตอร์เพื่อนทองของฉันจะพาไปใส่เดียวกัน หวดไปเลยเพื่อนหวดเร็วๆนะมีเวลาน้อยเราต้องรีบใส่ ใส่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 เราสองคนจะตุ๋ยป้อมยังมีความสุขด้วยกันเราพี่แกก็ใส่จนแตกแล้วก็กลับไป แม่อาบอกประโอนอยู่กันเต็มเลยอ่ะโอ้โอ้ no วู้มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะโอ้ขอย้อนกลับไปดูใหม่อีกรอบหนึ่งนะหลังจากนั้นจะเกิดอะไรขึ้นเรามาดูในมุมมองของฝั่งทางนี้กันดีกว่าโอ้พวกพี่เขาปิงรัวเลยอ่ะแล้วพวกพี่เขาไปยืนรอดูหมอลำกันสามสองหนึ่งอาจู ทับเอฟสเวนมาบวกต่อ
เย้
ให้ตาย โดนลุมเย็บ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 
แล้วยังไงแตก
เรียบร้อย
เหงาไหมล่ะทีนี้ไม่เหงาพี่เขารอกันเต็มเลย
เอาละครับผมมาชมกันในแบบคู่สุดท้ายกันนะครับระหว่างทีมเออเรอปะทะกับทีมอารานิกมา ว่าจะเป็นจังเดมาชมกันจังหวะนี้เนี่ยพี่วอยเนี่ยมิลักเคิลกำลังจะพุ่งทะยานไปใส่เดียวกับพี่เพิร์ลทั้งหลายพี่แกก็เลยถามว่าเลียมเซตเป็นยังไงบ้างนะเกาหลังให้เป็นยังไงอ่ะแต่พี่เลียมเซตก็บอกเฮ้ยอย่ามาหยอกนะกระโดดเด้าหน้าไปทีนึงแล้วก็ตายไปแล้วก็จังหวะนี้พี่แกก็เดินมาหามิลาน่าซึ่งหมุนเตี้ยวๆอยู่บนฟ้าก็ทุบไปสองทีแล้วก็เตะจังหวะนี้พี่วีให้เห็นกระโจงรีบพุ่งเข้าไปเหนี่ยวขาหลังให้กะว่าจะได้คิวแล้วพี่มิลเคิลบอกว่าโอ้ยอย่าเพิ่งรีบร้อนเพื่อนเราต้องไปเต้นเพลงรถแห่ด้วยกันก่อนเนี่ย โชว์โอ้ เมียงเต ส่วนกระโจกที่นอนเศร้านอนเหงาอยู่ในโดมบอกว่าเฮ้ยเล่นแกขนาดนี้เลยเหรอก็พิมพ์จีเจแม่มเลยหยอกกันขนาดนี้เอาตีนมาถีบหน้ากันดีกว่าไหมไอ้บ้าเอ้ยหยอกกันซะไม่สนหัวพี่โซโล่เลย แล้วก็ขอบคุณพี่เพิ่มทั้งหลายที่ดูจนจบคลิปด้วยนะอย่าลืมกด subscribe แล้วก็เอานิ้วของท่านน่ะไปหยิกกระดิ่งเนี่ยติ๊ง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 ด้วย